น่ามีเนื้อหาอย่างไรบ้าง สุขภาพดีเป็นสิ่งสำคัญสำหรับแต่ละชีวิต สิ่งที่จะทำให้สุขภาพดีมีหลายอย่าง หนึ่งในนั้นที่สำคัญที่พระพุทธเจ้าผู้เป็นหมอที่เก่งที่สุดทั้งทางโลกและทางธรรม ได้กล่าวเอาไว้ว่า หญ้ากับแก้จักเป็นอาหารอย่างดี พระไตรปิฎกที่สิบเอ็ดจักรวัตติสูตรข้อที่สี่สิบหก หญ้ากับแก้ชื่อว่าของที่กินก่อน ของกินที่ดีต่อสุขภาพนะพระไตรปิฎกเล่มที่สามสิบข้อที่เจ็ดร้อยหกสิบสอง มีธัญชาติมากมายคือหญ้ากับแก้มิใช่น้อยเกิดเองในที่ไม่ได้ไถ พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบแปดข้อที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะ เอาฟังอันนี้ดีๆนะ มีธัญชาติมากมายคือหญ้ากับแก้ ก็คือพืชพันธุ์ธัญญาหารที่กินได้นั่นนะ ที่กินแล้วทำให้ แข็งแรงนะ มากมายคือหญ้ากับแก้ไม่ใช่น้อยแปลว่ามันมากกันแหละเกิดเองในที่ไม่ได้ไถแปลว่ามันเกิดง่ายมันแข็งแรง นะเกิดง่ายแข็งแรง นะเขาเอาธาตุที่แข็งแรงมาเลี้ยงชีวิตเขา เขาจึงเกิดได้ง่าย เขาเกิดได้ง่ายเขาเอาธาตุที่แข็งแรงมากอบก่อเป็นชีวิตเขาเขาเกิดง่ายเขาแข็งแรง นะเกิดได้แม้ในที่ไม่ได้ไถแปลว่าเราไม่ได้ไถไม่ได้ดูแลเขาเขาก็ยังเกิดได้ง่ายนี่แหละเรียกว่าหญ้ากับแก้ แล้วพระพุทธเจ้าก็ยืนยันว่า หญ้ากับแก้นั้น เป็นของที่ต้องกินก่อนเป็นของดีต่อสุขภาพ หญ้ากับแก้จะเป็นอาหารอย่างดี อาหารที่ดีนั้นก็จะ กำจัดโรคภัยไข้เจ็บได้ดีเป็นอาหารเป็นยาที่ดี นะเพราะอาหารก็เป็นยา ถ้าเรากินได้สมดุลร้อนเย็น นะก็เป็นยากำจัดโรคได้ดี หญ้ากับแก้จักเป็นอาหารอย่างดีนะเป็นอาหารเป็นสมุนไพรที่ดี นะเป็นของที่กินก่อนของที่ดีต่อสุขภาพแล้วก็ พืชพันธุ์ธัญญาหารมากมาย นะคือหญ้ากับแก้ไม่ใช่น้อยเกิดเองในที่ไม่ได้ไถ นี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ ดังนั้น จะเห็นได้ว่าหญ้ากับแก้คือพืชชนิดต่างๆ ที่เกิดง่ายหรือพืชพื้นบ้าน พืชวรรณะเก้าพืชเหล่านี้จะเอาธาตุที่แข็งแรง มาสังเคราะห์เป็นชีวิตเขาเขาจึงแข็งแรง ทำให้คนกินได้ธาตุที่แข็งแข็งแรงมาเลี้ยงชีวิตมาเลี้ยงร่างกาย ร่างกายจึงแข็งแรงอายุยืนลดโรคภัยไข้เจ็บได้ดี นะ ถ้าเรารู้จักเอาพืชที่เกิดง่ายพืชที่แข็งแรง มากินมาใช้ให้เกิดสมดุลร้อนเย็น จะทำให้มีโรคน้อยมีทุกข์น้อย นะพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเอ็ด สังคีติสูตรข้อที่สองร้อยเก้าสิบสาม โดยใช้ให้เกิดความรู้สึกสบาย จะทำให้หายหรือทุเลาจากโรคได้ดี พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบคิลานสูตรข้อที่สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ใช้ให้เกิดความรู้สึกสบายจะทำให้อายุยืน พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสองอนายุสสูตรข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหก มีปัญญาใช้อาหารหรือยาใช้น้อยประหยัดหาได้ง่ายใช้พืชที่เกิดง่าย วัสดุอุปกรณ์หรือวิธีการที่หาได้ง่ายเป็นหลักอย่างอื่นเป็นรองและไม่มีโทษ ใช้ให้ไม่มีโรค หรือโทษหรือภัยต่อตนเองหรือคนอื่นหรือสัตว์อื่น คือเนื้อแท้ของความพ้นทุกข์ นะพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้าจัตตาริสูตรข้อที่สองร้อยแปดสิบเอ็ด ก็จะเป็นคนวรรณะเก้า ซึ่งเป็นคนประเสริฐที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญคือ คนที่เลี้ยงง่าย ใช้สิ่งที่ประหยัดเรียบง่ายหาได้ง่ายเป็นหลัก อย่างอื่นเป็นรอง ให้เกิดสภาพบำรุงง่ายคือเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านสูงสุด นะพระไตรปิฎกเล่มหนึ่ง ปฐมปราชิกกันข้อที่ยี่สิบ นะ หนึ่งในข้อปฏิบัติคือการรู้จักกินใช้พืชที่เกิดง่ายพืชแข็งแรงคนกินแข็งแรง ซึ่งข้าพเจ้าและจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมรวมถึงประชาชนผู้รักสุขภาพได้ศึกษาค้นคว้าพิสูจน์ตามก็พบว่า จะทำให้ความเจ็บป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆลดลงได้ดีทำให้ร่างกายแข็งแรงอายุยืนเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดและสิ่งแวดล้อมสืบเนื่องต่อไป จึงขอเชิญชวนพี่น้องผู้รักสุขภาพ มาร่วมกันพิสูจน์ความจริงของน้ำผักปั่นเพื่อสุขภาพสูตรหมอเขียวแพทย์วิถีธรรม เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวท่านเองและ ผู้ที่ท่านปรารถนาดีต่อไป น่าปิดท้ายก็เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ อาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนและจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมนะ อันนี้ก็เป็นคำนำนะของหนังสือ น้ำผักปั่นเพื่อสุขภาพ ซึ่ง ก็จะพาพี่น้องมาเรียนรู้พืชแข็งแรงคนกินแข็งแรงนอกจากเอามาทำเป็นน้ำผักปั่นแล้วก็ทำเป็นน้ำสมุนไพรได้ น้ำผักปั่นสดน้ำผักปั่นสุกแล้วก็มาทำเป็นอาหารทำเป็นข้าวได้นะทำเป็นกับข้าวก็ได้ทำได้หลายอย่างนะค่อยๆเรียนรู้ไป นะก็ทำได้หลายอย่าง <coughs> พืชเกิดง่ายพืชแข็งแรงที่อาจารย์และจิตอาสาและประชาชน รวมทั้งประชาชนช่วยกันพิสูจน์นั้น นะอาจารย์ก็นำเสนอไปสิบเอ็ดชนิดก่อน เริ่มต้นที่พืชแข็งแรงสิบเอ็ดชนิดเพราะว่าเราได้พิสูจน์แล้วว่าเออเป็นพืชที่แข็งแรงแล้วก็ลดโรคภัยไข้เจ็บได้ดี นะซึ่งนี่องค์การอนามัยโลกก็บอกนะว่า น่าแนะนำ ให้บริโภคผักผลไม้รวมกันไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยกรัมต่อวันเนี่ยข้อมูลจากมหาวิทยาลัยมหิดล สถาบันวิจัยประชากรและสังคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ก็คืออาหารนั่นแหละที่อาจารย์แนะนำเนี่ยเป็นหาวิธีกินแบบไหนกินแบบเจียวกวบๆเลยหรือจะกินแบบปั่นกินหน้าก็ว่าไปเนาะหรือไปปรุงกับข้าวกินก็ว่าไป พืชเกิดง่ายพืชแข็งแรงนะคนกินแข็งแรงที่ควร นะที่ควรปลูกไว้ นะ พืชแข็งแรงสิบเอ็ดชนิดนะที่เป็นโทนเย็นนะมีฤทธิ์เย็นหรือฤทธิ์เย็น ผสมร้อนที่ไปทางโทนเย็นมีอะไรบ้างนะ ที่ควรปลูกไว้มันจะมีทั้งฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนนั่นแหละตอนนี้อ้าวเบื้องต้นนี้เสนอฤทธิ์เย็นหรือฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกันก็จะมีดาวดอยเสลดพังพรตัวเมียโสมไทยออมแซบป่าออมแซบบ้านวอเตอร์เครสใบใหญ่วอเตอร์เครสใบเล็กหน้าผักปลาใบแหลมผักปลาใบมนหน้า หูปลาช่อนผักปลาใบมนผักปลาใบแหลมหูปลาช่อนกระดุมเงินอย่างนี้เป็นต้นนะ นะหูปลาช่อนหรือผักลิ้นปี่นะกระดุมเงินหรือบานไม่รู้โรยบาซิน เนี่ยสิบเอ็ดอย่างนี้อาจารย์แนะนำให้ พยายามปลูกเอาไว้นะพยายามหามากินมาใช้พยายามปลูกเอาไว้เขามีฤทธิ์เยอะ อาจารย์เพิ่มมาอีกเป็นสิบสองอย่างนะเพิ่มข้อที่สิบสองเข้ามาเป็นผักเป็ดผักเป็ดไทยหรือผักเป็ดขาวจริงๆโอ้โหพืชแข็งแรงในประเทศไทยนี่กว่าร้อยชนิดเลยนะเดี๋ยวจะค่อยๆบอกไปเรื่อยๆบอกไปเรื่อยๆบอกไปเรื่อยๆนะพี่น้องก็จะได้เห็นพืชแข็งแรงคนกินแข็งแรง นะในประเทศไทยของเราหรือพี่น้องไปค้นเจอนะคนโบราณเขากินหรือปราชญ์ที่เขากินพิสูจน์ความจริงกินแล้วรู้สึกสบายนั่นแหละถ้ากินแล้วรู้สึกสบายนะใช่แต่อะไรที่ เออเกิดง่ายเหมือนกันนะแต่กินแล้วไม่สบายกินแล้วเบื่อเมากินแล้วไม่สบายนะนั่นมันไม่ได้หายโรคนะมันจะก่อโรคนะไม่ใช่ว่าพืชเกิดง่ายนี่กินได้ทุกอย่างนะไม่ใช่พืชเกิดง่ายก็กินได้ ไอ้ที่กินแล้วรู้สึกสบายนั่นแหละสบายเบากายมีกำลังแหละนะไม่ใช่ว่าอะไรเกิดง่ายกินไปเลยกวบๆเลยระวังนะไปกินไปทั่วเลยนะไม่ได้มันต้องเลือกกินในตัวที่กินแล้วรู้สึกสบายพืชที่เกิดง่ายไม่ใช่พืชเกิดง่ายทั่วไปแล้วไปกินไปทั่วเลยไม่ใช่มันต้องเลือกตัวไหนที่คนโบราณกินมาหรือว่าเอากลุ่มแพทย์วิถีธรรมหรือปราชญ์ชาวบ้านหรือ ประชาชนทั่วไปกินกันแล้วก็รู้สึกสบายดีนั่นแหละใช้ได้ สบายเบากายมีกำลังนะเป็นอยู่ผาสุกนะอันนั้นนะดีนะให้เรียนรู้ให้ดีนะ ส่วนชนิดต่างๆนี่เดี๋ยวมันมีฤทธิ์อะไรบ้างนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีเนาะเยอะฤทธิ์เขาเนี่ยดูหน้าตาเขาไปก่อนนะนี่ดาวดอยนะดูหน้าตาไปก่อนนะเดี๋ยววันหน้ามาดูฤทธิ์เขานั้นเยอะแยะนะดาวดอย หน้าตาอย่างนี้ มีธาตุเยอะนะธาตุที่เป็นประโยชน์มากมายเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง นะอ่อมแซบบ้านหน้าตาอย่างนี้ขยายใหญ่น้อย นะ อ่อมแซบป่าหน้าตาอย่างนี้นะ อืม ผักปลาบใบแหลมหน้าตาแบบนี้ ผักปลาบใบมนหน้าตาแบบนี้ นะ บานไม่รู้โรยบาซินนะกระดุมเงินหน้าตาแบบนี้ อ่าเสลดพังพรตัวเมียหน้าตาแบบนี้ โสมไทยหน้าตาแบบนี้ วอเตอร์เครสใบใหญ่หน้าตาแบบนี้ วอเตอร์เครสใบเล็กหน้าตาแบบนี้นะ อ่าลิ้นปี่หน้าตาแบบนี้นะนี่ลิ้นปี่หน้าตาแบบนี้ นะ หรือว่าหูปลาช่อนนะลิ้นปี่หน้าตาแบบนี้นะ ผักเป็ดขาวหรือว่าผักเป็ดไทยหน้าตาแบบนี้นะดู นะอันนี้ก็มีตัวจริงด้วยเอาตัวจริงอันนี้เอา หน้าเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้นะ ตัวจริงกับตัวตัวจริง <laughs> ในภาพกับตัวจริงในมือกับตัวจริงเอาค่อยๆเรียนรู้ไป นะ พวกนี้เขามีฤทธิ์เย็นนะหรือไปทางโทนเย็นฤทธิ์เย็นหรือฤทธิ์เย็นผสมร้อนไปโทนเย็นนะ คุณสมบัติหลักของเขานี่เขาจะ ทำให้ชีวิตเราเอาคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันนะแร่ธาตุต่างๆไปใช้ได้ดีเซลล์จึงแข็งแรงแข็งแรงก็สลายโรคขับโรคได้ดีนะ ก็ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงก็ขับโรคสลายโรคขับโรคได้ทุกโรคนั่นแหละนะทำให้เซลล์แข็งแรงเท่าที่จะมีประสิทธิภาพนะแล้วก็เขาจะกำจัดพิษได้ดี กำจัดพิษจากมลพิษต่างๆหรือพิษที่เซลล์เราสั่งขึ้นมานะกำจัดสารพิษได้ดีนะในพืชเหล่านี้เมื่อเข้าไปในร่างกายแล้วก็กำจัดสารพิษได้ดีนะเอาหลักการใหญ่ๆอย่างนี้นะแล้วเขาไปบำรุงเลี้ยงร่างกายให้แข็งแรงให้เซลล์ทำงานเป็นปกติ นะ ก็จะมีทีนี้ก็มีพืชที่เกิดง่ายพืชแข็งแรงคนกินแข็งแรงที่มีฤทธิ์ร้อน ที่คนปลูกไว้ก็มี พริกนะขมิ้นขิงข่าตะไคร้กระชายกระเทียมหอมแดงกะเพราโหระพาใบชะพลูเป็นต้นนะอื่นๆอีกนะที่มีฤทธิ์ร้อนก็มีหลายอย่างยกตัวอย่างนะเพื่อที่จะมาใช้ให้ถูกสมดุลร้อนเย็นกับชีวิตนะมันต้องมาใช้ให้ถูกสมดุลร้อนเย็นกับชีวิตเรานะบางครั้งเราก็ใช้เย็นบางครั้งเราก็ใช้ร้อนบางทีก็ใช้ร้อนเย็นผสมกันให้ได้สัดส่วนนะสบายเบากายมีกำลังนั่นแหละก็จะทำให้แข็งแรงอายุยืนนะ นะพวกรสเปรี้ยวก็ควรจะปลูกไว้ มะกรูดมะนาวมะขามเปรี้ยวตะลิงปลิงนะมะกอกป่าชะมวงผักติ้วเป็นต้นนะ ก็มีนะพวกรสเปรี้ยวเหล่านี้ก็ใช้ในสัดส่วนที่พอเหมาะ นะที่สบายเบากายมีกำลังเขาจะทำให้เคลื่อนน้ำในร่างกายได้ดีนะส่วนที่เป็นของเหลวน้ำก็จะเคลื่อนได้ดี ตามหลักการแพทย์แผนไทยนะก็ทำให้เราแข็งแรงอายุยืนนะ ก็ปลูกกันไว้นะเรียนรู้ไว้ปลูกไว้นะเอามาใช้ นะ เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อชีวิต นะ ทีนี้เราก็มาเรียนรู้นะมาเรียนรู้ว่าเออเราจะเอามาใช้ยังไงนะ อ้าวมาทำเป็นผักปั่นหลายท่านนะกินน้ำผักปั่นแล้วก็โอ้โหสุขภาพดีขึ้นเร็วนะสุขภาพดีขึ้นเร็ว ทำยังไงน้ำผักปั่นก็เอาพืชแข็งแรงเหล่านี้แหละนะมาล้างให้สะอาดมีสิบเอ็ดอย่างก็ยิ่งดีไม่มีก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็สามอย่างก็ดีมากแล้วไม่มีแล้วก็อย่างเดียวก็ยังดีนะไม่ไม่ได้ครบสามอย่างอย่างเดียวก็โอ้ก็ประสิทธิภาพสูงนะเอาเอาเท่าที่มีกันแล้วกันนะเอาพืชเหล่านี้มาเด็ดใบเขาล้างให้สะอาดเด็ดใบเขาแล้วก็ เอาปั่นปั่นใส่อะไรบ้างเนี่ยนะก็ใส่มะละใส่กล้วยนะถ้ามีกล้วยสุกมะละกอสุกถ้ามีนะใส่มะละกอดิบเข้าไปด้วยนะถ้ามีนะแล้วก็ใส่เปรี้ยวนิดหน่อยใส่เกลือนิดหน่อยเติมน้ำเข้าไปพอประมาณแล้วก็ปั่นปื๊ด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 นะปั่นเสร็จก็เอามากิน <laughs> เออกินก่อนอาหารหรือตอนที่รู้สึกไม่สบายกินได้บางตอนไหนก็ได้ตอนท้องว่างหรือตอนที่รู้สึกไม่สบายก็กินได้นะโอ้เขาลดโรคภัยไข้เจ็บได้ดีนะหลายท่านมีอาการไม่สบายลดลงเร็วมากเลยนะอาการไม่สบายลดลงเร็วมากเลยนะแข็งแรงขึ้นได้เร็วมากเลยโอ้โหหลายอาการเลยที่ดีขึ้นได้เร็วผู้เราได้เร็วนะร่างกายแข็งแรงได้เร็วในหลายท่านเลยนะพี่น้องลองเอาไปทำดูนะไปทำกันดู นะทีนี้บางท่านก็ บางท่าน เราทำมาจนเดี๋ยวนี้นี่โอ้โหทำน้ำผักปั่นเนี่ยมันไม่พอกันแล้วตอนนี้ที่นี่ไม่พอกันแล้วพอไม่พอแล้วทำไงดีนะ มันก็ ทำเต็มที่แล้วก็ไม่พอเนี่ยนะเราก็เราก็เลยโอ้เราปั่นให้ไม่ไหวแล้วพี่น้องเราไปปั่นเอาเองพี่น้องเอาไปปลูกแล้วก็ไปปั่นเอาเองนะไปปลูกเลยหาไปปลูกแล้วก็ไปปั่นเอาอ่าเราก็มี จำหน่ายกิ่งพันธุ์นะพี่น้องก็ไปดูหมอเขียวแฟนคลับช็อปดูกิ่งพันธุ์เอาอ่าแล้วก็พี่น้องก็เรียนรู้วิชาควบแน่นเลยก็ได้นะวิชาควบแน่นนะอาจารย์ก็สอนวิชาควบแน่นไปนะเรียนรู้กับปราชญ์แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ง่ายๆวิชาควบแน่นเนี่ยมันจะทำให้พืชเรางอกได้เร็วนะพี่น้องมีกิ่งพันธุ์เนี่ยอย่างน้อยให้มันมีตามีข้ออยู่ข้อหนึ่งก็ใช้ได้แล้วนะ ทำไง นะมีเอาง่ายๆถุงพลาสติกมาก็ได้เอาถุงพลาสติกมามีถุงพลาสติกก็เอามาแล้วใส่ดินเข้าไปไม่หนึ่งเซนหนึ่งแล้วก็วางไอ้พืชแข็งแรงลงไปแล้วก็มัดปากมันให้มันมีอากาศอยู่ข้างในโป่งๆนะมัดไว้อย่าให้อากาศเข้าอากาศออกเท่านั้นแหละ เอาไว้สักนะเนี่ยทิ้งไว้สักนะหนึ่งถึงสองสัปดาห์นี่จะงอกกันดีเลยเจ็ดวันก็เริ่มงอกแล้วนะเจ็ดวันนี่ก็เริ่มไม่ใช่เจ็ดต่อสามวันก็เริ่มงอกแล้วนะเนี่ยทำแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะสามวันก็จะเริ่มแตกใบไปแล้วสักเจ็ดถึงเจ็ดถึงสิบสี่วันนี่จะเริ่มออกราก นะจากนั้นพอรากมันเยอะพอประมาณก็ไปปลูกได้นี่มันจะเร็วนะบอกวิธีทำแบบรวดเร็วนะว่าทำได้หลายอย่างนะที่พี่น้องจะพอใส่ถุงอันนี้เขาใส่ถุงเล็กๆข้างในแล้วก็เอาถุงครอบอีกทีนึงก็ได้เนี่ยอันนี้เป็นเป็นดินอันนี้เป็นดิน นี่เขานี่เป็นทรายทรายก็ได้ดินอะไรก็ได้นะเป็นดินใส่ไปสักหนึ่งถึงสองเซนแล้วก็ปักกินลงไปนะแล้วก็มัดมัดมัดกับยางยางมัดนี่นี่เขายางมัดไว้แล้วก็มีถุงใหญ่ครอบอีกทีหนึ่งก็ได้คือทำไม่ได้ให้อากาศมันไม่เข้าไม่ออกนะก็ใช้ได้นะเนี่ยก็ได้ง่ายๆนะจะใส่ความชื้นไม่ใส่ความชื้นก็ได้อืม อ่าบางทีไม่มีดินเลยก็ยังงอกเลยใช้วิธีควบแน่นเนี่ยนะไม่มีดินก็ลอกงอกรากได้ไม่ได้มีดินเลยอันนี้นี่ผักเป็ดนะอันนี้ไม่มีดินเลยผักเป็ดน้ำก็ไม่มีดินเลยงอกได้นะใช้ที่ควบแน่นนี่มหัศจรรย์นี่งอกรากได้ งอกรากได้ถ้ามีดินก็ได้ ทำได้หลายแบบนี่ก็มีขวดนี่ก็ทำใส่ขวดนี่ก็ได้ อ่าตัดขวดแล้วก็เพาะแล้วก็สวมขวดลงไปอีกอ่าทำใส่ขวดอย่างนี้ก็ได้นะทำได้หลายอย่างเนี่ยทำไอ้นี่อะไรล่ะไอ้ไอ้ที่เขาไปดื่มดื่มอะไรก็ไม่รู้นะจอกนะจอกเขาจอกพลาสติกเท่านี้นะนี่ใส่ทำใส่จอกพลาสติกก็ได้นะเอากิ่งกิ่งไม้กิ่งพืชเราวางลงไปแล้วก็มัดปากอย่างนี้ได้นะนี่ให้อากาศเข้าออกเท่านั้นเองนะนี่แบบนี้ก็ได้เขาไปกินอะไรเขานะกินผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่นะมันมีถ้วยมันอยู่เอาดินใส่หน่อยนึงปักปักปักนะแล้วก็เอาถุงครอบเห็นไหมส่วนใหญ่สามวันนะส่วนใหญ่สามวันก็จะแตก